ผมไม่ได้ต้องการอะไรจาก
จับมือ
ผมไม่ได้มาสร้างกระแสเพื่อต้องการผลประโยชน์แอบแฝงหรือต้องการให้ใครมาบริจาคอะไรให้ผมไม่ครับ
อื ม เยี่ยม
ผมไม่เลยออกสื่อด้วย
อ่า
โอเค
ครับ อันนี้ถือว่าคุณพอใจแล้วเนาะที่ได้
ครับ
เอ่อ
ผมไม่ต้องการแต่ผมต้องการความศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยของผมคืน
บัตรประชาชนอะไรเนี่ยนะ ถึงเนี่ยคือไปทำอ๋อ
ไปสองที่ครับ
ไปที่ไหนคะ
ที่ไหนนะ
กรมบัญชีกลางไม่ใช่ มันเป็นเป้าหมายที่ผมไม่ได้เน้น แต่ผมมาเน้นกระทรวงพก
ส่วนพก
ความมั่นคงมนุษย์เนี่ย
พม
พม
เอาป้ายลงได้แล้ว ผมก็ประชาชนคนหนึ่งนะ
นะครับ
ของประเทศไทยอ่ะ ใช่ครับ
ทำไมทำไมถึงต้องการให้เอาลงอะครับ
แค่เนี้ย
ไอ้เจ้า
เอ้าก็มันสวนทางไง ป้ายที่เราอ่านบอกสวยหรูเลย ข้อความแคปชั่นอะไรต่างๆทำได้เปล่า
อืม
ถามจริงทำได้กันหรือเปล่า
ค่ะ
ทำไม่ได้หรอก
แล้วก็อีก
ผมไม่ได้ต้องการอะไรจาก
จับมือ
ผมไม่ได้มาสร้างกระแสเพื่อต้องการผลประโยชน์แอบแฝงหรือต้องการให้ใครมาบริจาคอะไรให้ผมไม่ครับ
อื ม เยี่ยม
ผมไม่เลยออกสื่อด้วย
โอเค
ครับ อันนี้ถือว่าคุณพอใจแล้วเนาะที่ได้
ครับ
เอ่อ
ผมไม่ต้องการแต่ผมต้องการความศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยของผมคืน
บัตรประชาชนอะไรเนี่ยนะ
ทำไมถึงอยากเข้าไปที่กรุงเทพเพื่อที่
เออ
ก็ผมบอกจุดประสงค์ผมแล้วครับ
จะไป
ก็นี่ได้หมดแล้วนะ
ผมไม่ได้ปกปิดนะ เนี่ยออกสื่อเนี่ย ผมบอกจุดประสงค์ไปหมดแล้ว
ไม่ไม่คุณเดี๋ยวคุณคุณ
และจะไม่สร้าง
คุณฟังเนี่ย คุณ
อ่าความเดือดร้อนให้ใคร
เดือดร้อนครับเดือดร้อน
จะไม่สร้างสถานการณ์อะไรให้มันตึงเครียดไม่มี
คุณฟัง คือ เดือด
อืม
ผมไม่คุยเสร็จ
ร้อนนะ มณฑล
คุณจะต้องนั่งคุยกับผมหน้าจอเนี้ยรัฐมนตรีคนเนี้ย ตอบคำถามผม แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศ คนพิการคนแก่กลุ่มเปราะบางทั้งหลาย รู้ไว้เลยว่าคุณได้สิทธิอะไรบ้าง ตั้งแต่คุณเริ่มพิการมา พิการตั้งแต่เกิดอ่าพิการหลังเกิดเหตุการทำงานเนี่ย
แล้วถ้าคุณไปอย่างนี้เนี่ย ไปอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านคนอื่นเขาเดือดร้อนนะ คือรถใหญ่เอยรถเล็กเอยระยะทางยาวเหยียดนะเป็นร้อยโลนะ
พี่ ผมผมไม่รู้นะว่า
เออ แล้วยิ่งเข้ามาในกรุงเทพด้วย คือตอนเนี้ยเนี่ย
พิคนพิการคนแก่คนชราที่ตกอยู่ในสภาพแบบผมเนี่ย มันมีอีกเยอะหรือเปล่า พี่ต้องคิดแบบนี้ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้คุณยังคุยผมดีอยู่เลยนะ
ผมผมผมคิดแบบนี้จริงๆครับ
คุณยังคุยผมดีอยู่เลยนะเออ นะ
ผมผมไม่ได้ทำเพื่อ
เรา เมื่อเมื่อเขาเอาสิทธิของคุณคืนแล้วเนี่ย
เพื่อเพื่อ ให้แบบเออ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนดื้อนะ
เนี้ย แต่ผมจะทำเป็น
เออ
เป็นแบบอย่างให้
ฟังดิ
เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่มาดูผมอะ
ไม่มันทน
ครับแค่นั้นเองผมต้องการแค่นี้
มันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นคนดื้อนะ
ผมถามพี่ข้อนึง ตอนที่ผมขอร่วมความช่วยเหลือ พวกพี่อยู่ที่ไหน
ก็นี่ไงพอเข้ามาเขตบางปะหันเนี่ย
ข้อเดียว ไม่ไม่ผมพูดรวมเลยนะ
มาเนี่ยพอเข้ามาเขต ไม่ใช่นี่คือ
อันนี้ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องที่ผมไปพบ อาจจะไม่เกี่ยวกับพี่ เพราะพี่คนละจังหวัด ไปอยู่ที่ไหน ผมขับเคลื่อนเรื่องนี้มา มันไม่ใช่แค่นี้นะ ผมโยกรถไปโยกรถมาจากบ้านไปอำเภอไป
เอ้ยนี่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 เนี่ย ผมมาหาคุณเนี่ยคุณยังไม่พอใจอีกเหรอ
พอใจครับ
พอใจยังนะ
เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมจริง ๆ
อ่า
ชีวิตประจำวันผมจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้น
อ่า เมื่อเมื่อพอใจแล้วเนี่ยคุณต้องคุยกันรู้เรื่องนี่แต่ถ้าได้สิทธิ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แล้วคุณยังจะต้องเข้ากรุงเทพอีก มันจะไปรบกวนสิทธิ์คนอื่นเขานะ
แล้ว
เพราะตอนนี้เนี่ย
แล้วตาสีตาสาที่อยู่บ้านนอกที่อยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะแล้วมันตกสภาพแบบผมเขาจะรู้หรือเปล่า
ภาพ ก็นั่นไง เดี๋ยวไป นี่คุณกำลัง คุณกำลังผมไม่ได้ผมไม่ได้.